โอ้สวัสดีจ้า
เดี๋ยวปิดปิดแป๊บหนึ่ง ปิดแป๊บ
เก่งเถอะเนาะ
ค่อยออกบ้านนะสามโมงเช้า
บ่
แต่เวลาอ่าขออ่าแก้บนให้อ่าขอพรให้เขาน่ะถ่ายได้
อืม
แต่ขอพรให้ลุงพลน่ะปิด
อ๋อ อ๋อจ้าเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยไปเอานี้ก่อนเดี๋ยวค่อยไปเอานี่ให้ก่อน
ไม่ไม่ต้อง เออเออเอาเอานี่
เอากระยองให้เจ้าก่อน ป้า จะมา
สามโมงเช้าค่อยออกมากินข้าวแล้วค่อยออกมา
บ่
อืมใครมา
ถ่ายเลย นะ ก็มากราบปู่นี่แหละ
เออเออ
เอาก็ย่องน้อยก็ได้เพราะว่าไปสองทาง
อ่ะอันนี้อันนี้ก็ได้เอากระยองกระยองน้อยมันอันนี้เบิดแล้วเอาเอากระยองมา
เอาให้แม่สุรพีแม่ย่าละ
บ่
อืมอืม
เออมา
แป้งไหม
เอากระยองแล้วเอากระยองแล้วมา
ยกอะไรอีก
อีกแล้วไอ้สองอัน
สองอันเอาให้แม่อันนั้นด้วย
โซลาพี่อันนึง
อันนี้ก็แบ่งครึ่ง แม่สุรพีกับอันนี้คู่แล้วก็
อืม
อุ้ยแต่ว่าเละแม่เอ้ย
อ้าเก่งเกินจะมาให้เลย
ปู่ เออก็ไปนครก็ก็ไปกลับ
บ่ ป้า
ไปมุกก็ก็ไปกลับ
โอ้
ต้องคิวยากอย่าง
ชื่อทางเจนเจ้าเนาะ
อืม
<laughs> จำได้
เอ๊ะสองผ้าหนึ่งบ่เลยนะเลย
เออส่งผ้าเอาของ
มันทำได้สามโน่น
เอาอันอันนี้อาสามลูกก็อันนั้นปู่ปาริจิต
อืม
ผ่าอันนี้ก็ได้หรือออกแบบก็ได้นะ
อืม
แบ่งกันสี สีส้ม
อืม เออสีส้มสีอันนี้
เออนั่นแหละแบ่งกัน
อืม
แล้วอันนี้
คนละอีกมันงาม
ปูอันนี้น่ะสี สีเขียว
อ่าปูยศสีเขียว
อ่า
ปูปริจิตสี
อ่าปู
แบ่งน้ำเดียวเบิดแบ่งน้ำเดียวเบิดอ่ะ
เดี๋ยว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 เออ ปลา อันนี้ปู่ยศกับแม่โสระพีสุรดา ตัวนี้
อืม
อ่าปู่ปาริจิต
อืม
อันนั้นก็ปู่ปาริจิต
โอ้เอา
อ่า
เอาเอาเอามีดมาเจาะนะเฮ้ยเราเนี่ยป้าที่บ้านมีดมาเจาะมะพร้าว
อันนี้ก็อ่า แม่โสระพีสุรดากับ อ่าปู่ยศนี่นะ
โอ้
ว่าแล้วก็ขี่มอเตอร์ไซค์กลับบ่เนี่ย
ฮะ
ว่าแล้วก็ขี่มอเตอร์ไซค์กลับบ่ครับ
กลับ
ป้ามึงดูเราละขี่รถมือเลยนะเก่งเลย
อ้าว ก็
ไปมุกก็ขี่กลับเราอะไปนครก็ขี่กลับ
ขี่กลับ
เก่งเกิน
อีพวกบ่พาไปเนาะ
อุ้ย
ไปรับยายโซนว่ะ
แผ่นดินเย็น อันนั้นน่ะไม่ต้องพูด <laughs> ก็อยากไปไหนก็ไปโลด
แผ่นดินเย็น
ใจก็อยากไปน่ะ
อืม
ไทยพูดแล้วแผ่นดินเย็นเหรอวะ
เออแผ่นดินเย็นไม่ได้
พวกบ่พาไปเออ
ค่อยคิดอยากจะมาตั้งแต่เมื่อวานนี้แต่มีคน
แล้วว่ามาแล้วว่าอัน ขี่รถแล้วค่อยน่ะไปนะมาค่อยมีไปหรือค่อยมีหูจักว่าทางไปเลย
โอ้ยปากเรามีถาม
บอก
อืม ถ้าเราหลงหลงลืมลืมก็ถาม
โอ้ยย่าที่กันย่างกับบ้านกกอกแล้วก็หลงไปละ
ลงแล้วเฮ้ย ขี่รถก็หลงลุง
เฮ้ย
เพราะเขาไม่จื้อว่าไปทางเฮอ
เอาตัวไปใส่แล้วก็ไปเบิดไหลแล้วย่านตาย ย่านผมมีข้าวกิน
ป้าแตนเด้ค่ะ อยู่เฮินไลฟ์สดอยู่เฮิน
แล้วเราว่ากับเมียนนี้เลยบ่
วายกลางเว้นนี่แหล้วเพราะว่าเมื่อนี่กะเฮาก็คอยเมื่อก็ได้เฮาเฮ็ดแล้วอือ
บ่โอ้เออเอออ่ะ
ประมาณ อันนี้เที่ยงแล้วบอก
จริงบ่
หวายกี่บ่ายโมงแล้วครับ
บอก
อืม
เบิ้งอันนั้นน่ะสามโมงสี่โมง ห้าโมงหกโมงเที่ยงค่อยมาหอดทีนะสี่ชั่วโมง
มาจากกี่โมง
อันนี้ก็บ่ายโมง
มาจากโมงจากกี่โมงออกจากบ้าน
สองสาม สี่โมงก็ฮอดค่อยกลับเมืองนี้
สี่โมง
อือสี่โมงแรง
เออไปไป ไปเฮ้ยเจ้า
วันเห็นปู่อยู่ได้เพิ่นว่าคือมีมาเยี่ยมลูกเยี่ยมหลานแน่โอ้ย
อืม
อืมไป
พูดแล้วไปเงียบเลยพวก
นี่โพดน่ะจ้อยเด้อเด้อ
ย่อยแล้วแล้วขึ้นฮอดปู่แล้วประมาณเนาะ
แล้วว่าถือรางวัลก่อน
เอ้ยถ้าถือรางวัลน่ะ
เอออันนี้ของปู่ได้สิ
บ่ได้มาง่ายนะถ้าถือรางวัลน่ะ
ผู้อันนั้นจ้ะ
ของปู่ ผมกะเพิ่นว่าคันบ่ถือเลขก็บ่ตัดโอ้ยมันก็ลากขนองพุ่นแล้ว
อย่าไปตั้ง อย่าไปตั้งความหวังขนาดนั้น
เนาะ
อยากมาก็มาไม่ถูกก็มา
เพิ่นน่ะเพิ่นว้าวน่ะเดือนอีหยังก็ อันเมษาก็ผ่านไปแล้วเนาะพฤษภา เดือนพฤษภาบ่เพิ่นน่ะ
ถ้าตั้งเป้าบอกว่าถูกรางวัลถึงจะมาน่ะไม่ได้มาหรอก
แล้วก็ไป นั่นละ
ซื้อรางวัลเลขสองตัวก็ได้สามตัวก็ได้
ก็บ่ซื้อกับ <coughs> กับคนบ่ซื้อนะมันจะไปถึงยามใดล่ะ
ซื้อได้เราซื้อแท้ เมื่อนั้นซื้อเบิดสามพันพุ่น
ถูกมาถูกก็มาไม่ถูกก็มาเดี๋ยวก็ได้มาอย่างเงี้ยเออเออ
เอ็ดนั่นนี่ ค่อยนะถ้าอยากมานะค่อยว่างค่อยก็มาเลย
ถ้าอยากมาน่ะ
เปิดเปิดอยู่คุณนะ
ไม่ถูกก็มา
เนาะ เออเปิด
แต่บอกถ้าจะมาแล้วต้องถูกรางวัลก่อนน่ะมันจะไม่ได้มา ไป
อันนี้เอาไปปูดัง
ยกไปย่าชี้ไป
เออเอาคนละโจมาถือนี่เลย
โอ้ยแดด บ่ายโมงเหมือนเพิ่งเอาพี่น้องเลย
นั่นละ คืออยู่ว่าลุงมี
เอ้า คือไปบอกอันพนักงานซ่องสุมนะมันเขาจะให้ทุกเจ้าอยู่ว่ามันคนสำคัญมากหรอไปเอิ้นเขานะ
เขา เขาเนี่ยเราขอเอาเดี๋ยวนี้
ไปบอกเขานะ
เขา
เดี๋ยวนี้
แม่
ก็ขอเอาเดี๋ยวนี้แหละ
เดี๋ยวนี้เขาไม่ต้องถ่ายแล้วลูกเอ้ย
เขาขอ
เอ้ย
ถ่ายได้อันนี้แต่
เดี๋ยว เอไอ มันจับได้เดี๋ยว เอ ไอ มันจะ ยุบช่องพวกเจ้าให้หมดเลย
ของของลุงน่ะ
เขาขอขอแล้วเขาก็
ไม่ ของของลุงกับป้าน่ะไม่ ต้องบอกแล้ว
เออไปพอละป้าไป
เดี๋ยวจะขอไปไป ก็เลยจมไปแล้ว
ใส่เกิบแน่นะเจ้าก็ได้ระวังตีนโพงนะทายาชีเอ้ย
เออ
เออ
ตีเจ้าน่ะเออใส่เกิบแน่
ใส่ในเกิบนะโอ้ยเนาะเอาไป
ไปแม่คำใส
ว้าวแล้วบอกว่าเสื้อน่ะนะ
ไป แม่คำใสมันถ่ายแต่เออขากล้อง
ถ่ายอันนั้นให้เขา
ไป ไม่ได้ไม่ได้
อ่า มึงนู้นมาสัมภาษณ์เราดูเรามันเลยจังมาได้ยังวะ อืมเอาใบสีก็ได้ มาถึงวังปู่เลย สุดอึ้งไหม
อ๋
แล้วปู่ก็บอกว่าให้กลับ
สุดตะลึงค่อยละอึ้งตะลึงแล้วตะลึงอีกอยู่นี่
อ ป๊า
จะกลับแล้วค่ะ
ด
มาได้อย่างไร
มาได้ยังไงเนี่ยขี่
ค่อยยังวะ
ก็มา
มอเตอร์ไซค์มาอีกต่างหาก
เออใช่
จ้า
นะย่าทำหน้าสุดอึ้งสิ
ซื้อเอื้องแบบไหน
ป้าอีแม่เจ้าคือเก่งแท้บ่ฮ้อนบ่
เก่งเก่งเก่ง
ทำไมเก่งจังอะขี่มอ
โอ้เก่ง
หน่อยเสือมีจ้า
ขนาดเรารถยนต์เราท้อแท้นะมันร้อน
ออกสามโมงเช้า
อืม
หาก็มาฮอดนี่กินข้าวกิน
อืม
จ้า
น้ำแล้ว
กินเรียบร้อยแล้วกินก๋วยเตี๋ยวแล้ว
แล้วแล้ว แล้วเมื่อกี้บอกว่าจะเอาอะไรนะ
ลืมหมวกอยู่ที่ก๋วยเตี๋ยว
กินก๋วยเตี๋ยวแล้วเราก็มาลืมโมกอยู่ร้านก๋วยเตี๋ยวแล้ววะ
อืมเดี๋ยวเอาไป
จะเอาอะไร แม่จะเอาอะไร
จะเอาจานใส่ขันห้า
จานเสื้ออันนี้เฮาพัดเอาไปเก็บไปหมดแล้ว
อ๋อจานใส่ขันห้า
บ่ได้มี
ใส่ทาใส่ทาผาดใหญ่ๆไปเลย
เดี๋ยวค่อยอันนี้เดี๋ยวค่อยอันล้างอันนี้
อ่ะ เนาะ ก็ฝันเห็นปู่ปู่ก็ปู่บอกว่าโอ้ยมาขอ พรให้คนสำคัญหน่อย
ว่าอยู่ประตูอีดแอดอีดแอดอยู่ประตู
เออมีหน้าละประตูร้านสีเหลือง อีดแอดทั้งวัน
มือนี่นะอีดแอดเบิดมือ
อ่าค่อยนอนไม่ได้ห้าวันนะห้าคืนนะค่อยฝันติดติดติดกันก็บอกว่าเมื่อคืนนี้บอกว่ากราบพระว่าให้นอนให้ได้นอนเด้อปู่เดี๋ยวจะไป
เออปกติมันไม่ได้ดังขนาดนี้นะ
ไม่มีใครพาไปก็จะไปขี่มอเตอร์ไซคันหางหางนี่แหละถ้ามันดับก็จะกลับคืนมาไม่ดับ
อ๋อ
เร่งจนบิดไม่ได้
อยากให้มาไง
อืม
ปู่ก็อยากให้มาว่าให้มา เห็นน้อย
ใส่สุดนี่เลยมาเลย
ก็ยังบอกว่ามาชุดนี้เหรอขับชุดนี้เหรอ
ชุดนี้แหละชุดนี้แหละ
ไอ้ไอ้คนที่เห็นข้างทางเขาโอ้นางรำจะไปรำงานที่ไหนเนาะเออ
ไม่ไม่ใช่อันนี้ไม่ได้ใส่
อ๋อ
พระใส่เออ
ใส่แล้วก็เสื้อแล้วก็ใส่โม่งแค่นั้นเอง
ล้ำบ่บะนี่
เก่งจริงๆเก่งจริงๆยอมรับเลย
เอออีแม่ล้ำบ่
อ่ะไม่ได้ล้ำถ้าเขาสมหวัง
นี่นะมาขอพร มาขอพรใน
เขา
เอฟ ซี
คอเขากระตุกอันนี้น่ะแต่อยากมาอยู่แต่ไม่มีเวลา
อะไรนะ
ซักผ้า
ก็เลย
ไก่ไก่อยู่บนจะมาขี่มอเตอร์ไซค์มาเนี่ยไก่วี่วี่วี่มาเลยเลย
วันนั้นแวะไปก็เห็นแต่พ่อฟื้นคนเดียว
เราไม่ต้องคิดเลยว่าจะถึงวันไหนอะไรบิดลูกเดียวเออ
ไปเรื่อย
วันนั้นแวะไปเจอพ่อฟื้นพ่อฟื้นบอกว่าไปขายของที่ตลาดเตางอย
เออแม่นความ
ขายอะไร
ขายทอง
มือที่อันเฮามานะเนาะ
ขายทองขายทอง
ของที่ใส่อยู่ที่คอที่หูนี่นะ
อ่าที่ใส่นี่แหละ
อ๋อ
ถ้าขายให้เราขาประจำไม่แพง
อืมขายทอง
โอ้ กิจการใหญ่โตนั่น
ไปแล้วทีนี้เราก็เตรียมไป
อีกคู่หนึ่ง
ขายทองแล้ว
เรา ไปแล้วหนุ่มรถไถ
มันไม่เน่าไม่เละไม่ต้องไปขายอย่างอื่น
อ๋อแล้วแล้วเสื้อผ้าล่ะ
เสื้อผ้าก็ยัดใส่กระเป๋าก็เหลือประมาณ สี่สิบตัว
เหลือไม่เยอะแล้วเสื้อผ้าเหลือประมาณสี่สิบตัว
สี่สิบตัว
อืม
อืม
ยากสิ
อืมไปมันเอาเนี่ยอันนี้เจ้านี่
อืม ไปนะ
อันนี้
หนุ่มรถไถ
อะไร
อันอันนี่นะจุดแก๊ส
โอ้
โอ้มันได้อันนั้นอยู่หน้าคู่อันนั้นมาเฮอเราไปจุดกันอยู่นะ
กุญแจอะไรปุ๊
ไปเอาไหมปุ๊
วิ่ง
แม่เกิบระวังได้ระวังได้อันร้อนแค่ได้ลูกเอ้ย
มันเด่นห้อย อันเราไปซื้อผลไม้
อันนั้นสองอันเอาไปแล้วเนาะ
บอกกุญแจรถปิกอัพจะไปให้ไปซื้อผลไม้
ซื้อผลไม้
เออ
ไปแล้วนะ
ไปแล้ว
เออ
เดี๋ยวเราก็ตามไปเอาคลิปหนึ่งแล้วก็มา
รวดเร็ว